สวัสดีครับ วันนี้ผมแมนนะครับจาก EDM วันนี้ตามคอนเซปต์ของผมคือว่าเดี๋ยวขอเริ่มก่อนนะครับ คือผมเชื่อว่าจริงๆแล้ว Digital Marketing เป็นเรื่องที่ง่าย ผมเชื่อว่าถ้าเราสามารถ เอาเรื่องยากมาเป็นเรื่องง่าย หรือเรื่องง่ายก็ควรเป็นเรื่องง่าย แล้วเราก็จะมีโอกาส ทำบางอย่างโดยที่เราไม่กลัว วันนี้ผมจะพูดเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่อง Content Marketing จริงๆมันง่ายมากเลย แต่ปัญหาคือว่าไอ้ความง่ายอย่างเงี้ยมันง่ายแบบไหนล่ะ แล้วมันจะเริ่มต้นยังไง วันนี้เรื่องที่ผมจะพูดคือเรื่อง Content Marketing สำหรับ B2B ผมไม่พูดเรื่อง B2C นะ วันนี้ขอเป็นเรื่อง B2B ก่อน B2B ความหมายคืออะไร <coughs> เป็น สิ่งที่เรียกว่า เป็นธุรกิจที่ไม่ได้ขายตรงต่อผู้ซื้อ ที่กลายเป็นผู้ใช้ บางครั้งผู้ใช้ไม่ได้ซื้อ ผู้ซื้อไม่ได้ใช้ และ B2B บางครั้งเนี่ยการซื้อของเขาเนี่ย จะซื้อด้วยสิ่งที่เรียกว่าเหตุผล และกระบวนการคิดที่มี เส้นทางการคิดที่ค่อนข้างยาวกว่าปกติ B2B จะไม่ได้ซื้อในเรื่องของอารมณ์อย่างเดียว จะซื้อเรื่องบริการหลังการขาย ใช้เหตุผลที่ค่อนข้างเยอะ ยกตัวอย่าง อย่างเช่น เจ้านายอาจจะต้องการ หาคนมา ผลิตหนังให้หน่อย แน่นอนเจ้านายคงไม่ได้โทรหา ถ้าเป็นบริษัทที่มีระดับการ บริหารนะ เจ้านายอาจจะให้ลูกน้อง marketing คนหนึ่งหาซัพพลายเออร์ให้หน่อยที่จะทำหนังสักเรื่อง หาบริษัท production หรือหาบริษัทเอเจนซี่ ตัวอย่างที่2อาจจะเป็นในเรื่องของ ถ้าเป็นบริษัทก่อสร้าง บริษัทก่อสร้างเนี่ยลูกค้าคนที่จะเป็นลูกค้าของเขาที่จะมาซื้อก่อนอุปกรณ์ก่อสร้างเขา เช่นอิฐหินดินทราย แผ่นไม้วัสดุเหล็ก เยอะแยะเลย คนซื้อเนี่ย เป็นผู้รับเหมานะ บางทีผู้รับเหมาก็ไม่ได้ซื้อเอง อาจจะเป็นมี คนก่อสร้าง อาจจะเป็นไม่อาจจะเป็นพนักงานจัดซื้อ มาซื้อให้ หรือถ้าเป็นองค์กรที่เป็นระดับ ไม่ใหญ่มากผู้รับเหมาอาจจะซื้อเองบ้างเหมือนกัน อย่างไรก็ตามคนที่ซื้อไม่ได้เป็นคนใช้เห็นไหม เขาไปสร้างบ้าน ให้กับคนอื่น แล้วคนอยู่อาศัยถึงได้เป็นคนใช้แม้เขาไม่ได้ซื้อ แล้วยังมีอีกหลายเหตุผลมากมายเลยเรียกว่า B2B เนี่ย ผมว่า B2B มักจะเข้าใจว่า Internet Marketing เนี่ยหรือ Content Marketing เนี่ย จะค่อนข้างใช้ยาก แล้วแบบมันไม่ใช่หรอก เราต้องมี Direct Sale เราต้องมี กิจกรรมการตลาด เช่นมี ทำ press conference กับลูกค้าเงี้ยอาจจะมีจัด เชิญสื่อเข้ามาอะไรเงี้ย หลายๆครั้งเราก็ต้องทำอย่างนั้นจริงนะก็ไม่ได้บอกว่าเลิกนะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยในมุมของ Content Marketing สำหรับ B2B สามารถทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ วันนี้ผมก็เลยขอพูดให้ฟังว่า B2B กับ Content Marketing ทำอะไรดี เบื่อใช่ไหมว่าเราจะทำไงดี เริ่มลองคิดดูคิดไม่ออกเลยฉันเป็นโรงงานฉันจะทำอะไรดีอ่ะคอนเทนต์มีอะไรได้บ้าง ผมเลยบอกว่า ให้จำไว้ว่า Content Marketing เนี่ยหลักการง่ายๆคือ เราให้ประโยชน์กับคน Entertainment ก็คือการคือให้ประโยชน์นะให้เขามีความสุขนะ ให้ utility เขาให้ประโยชน์กับเขา แล้วให้ประโยชน์แก้ปัญหาสิ่งที่ลูกค้าเราต้องการ จน เขาบอกโหทำไมให้เยอะขนาดเนี้ย มีอะไรขายมั้งอะ แค่นั้นเอง สิ่งสำคัญคือเราต้องเอา skill เรา ให้กับเขาจนเขารู้สึกว่า คุณแม่งของจริงคุณของจริงจนเราต้องซื้อคุณ อ่ะมาลองฟังกันดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ ผมจะบอกก่อนอย่างที่หนึ่งคือ เรากำลังจะพูดว่า หาอะไรทำบทความคืออะไรดีเราเลยเริ่มต้นที่อย่างที่หนึ่งนะ ปัญหาที่พบบ่อย ทำธุรกิจมาไม่ว่าจะเป็นกี่ปีก็ตามจะเป็น1ปี2ปี3ปี10ปีเลย คิดว่าจะมีปัญหาที่พบบ่อยไหม เปิดบริษัทมาตั้งหลาย10ปีแล้วอะ หลายปีแล้วกันปัญหาที่พบบ่อยๆและลูกค้าของเราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเราอะมักจะเจอปัญหา ถ้าเราเป็นบริษัทกระดาษ ปัญหาของลูกค้าคืออะไร ปัญหาบ่อยๆคือ เฮ้ย กระดาษพัง ปัญหาเขามันการดูแลรักษา ปัญหาในการ เลือกก็ได้นะ ปัญหาในความเข้าใจเรื่องกระดาษไม่เข้าใจเลยกระดาษมันเลือกยังไงมันคืออะไร ปัญหาที่แบบ ไม่ว่าเป็นการหาสินค้าทดแทน ปัญหาในการ ปัญหาในการ เมื่อกี้บอกเป็นวิธีการเลือกใช้ใช่ไหม หาสินค้าทดแทน หรือปัญหาที่เกิดขึ้นไปเลยแบบอยู่ดีมันพังแล้วแก้ไง มันไม่ใช่แค่กระดาษลองแล้วเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างไม่ได้อุปกรณ์ก่อสร้างดีกว่าเปลี่ยนใหม่เป็น power tool power tool power tool พวกสว่านค้อนเลื่อย ปัญหาที่พบบ่อย เลื่อยบินทำยังไง สว่านเจาะไม่ลงทำไง ถ้าสว่านต้องเจอกับ วัสดุบางอย่างมันเจาะไม่ลงมันหมายความว่าอะไร มันจริงๆแล้วปัญหาที่พบบ่อยเนี่ย ผมบอกเลยคอนเทนต์พวกนี้ เขาไม่ต้องซื้อเรา แต่ ถ้าเขาสามารถ เห็น ว่าเราให้คำตอบเขาได้ เขาจะเข้ามาเจอเราบ่อยๆแล้วก็เลิกความรู้สึกของคนเนี่ยมันง่ายนิดเดียวคือ ถ้าเขาใช้เราเสพเราพบเราแล้วเราเป็นคำตอบของเขาทุกอย่างอ่ะ เขาก็จะรักเราไง ไม่รักก็บ้าแล้ว ง่ายไหมเขาก็จะรักเรา พอรักเรา เรามีบริการอะไรแล้วเขาก็อยากซื้อเรา ปัญหาที่พบบ่อยมีเยอะมาก บางคนเปิดบริษัทผมเชื่อว่าถ้าผมไปคุย consult จริงๆเป็น10เป็นร้อยบทความเลย บางครั้งเนี่ย เรามักจะคิดว่านั่นไม่ใช่ปัญหาที่เราต้องมานั่งทำเป็น digital content เลยทำเป็นคอนเทนต์ออกมา แต่ เชื่อไหมเซลล์เราอะ วันๆต้องพูดไม่รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ พนักงานบริการหลังการขายเราต้องเจอมากแค่ไหน ยังไม่รวมถึง call center เราตัวเจ้าของเองบางทีก็ยังต้องตอบ บ่อยมากเลย แล้วปัญหาที่พบบ่อยนั่นคือคอนเทนต์ละ อย่างที่สองคือคำถามที่พบบ่อย เมื่อกี้ปัญหานะ อย่างที่สองคือปัญหาที่พบบ่อยคำถามที่พบบ่อย คำถามที่พบบ่อยคืออะไร ลองสิคำถาม ที่คุณโดนถามแล้วถามอีกตั้งแต่เช้าจดเย็นเจอลูกค้าคนไหนบอกโทษทีครับพี่ พี่ทำก่อสร้างใช่ไหม หลังคา รั่วแก้ยังไง คำถามที่พบบ่อย วิธีการเลือกหลังคาให้ไม่ร้อนทำยังไง การทำอาจบางทีอาจจะกลายเป็นคำตอบคือ บางทีไม่ใช่การเลือกหลังคา อาจจะเป็นคำตอบคือทำฝ้าสิ นั่นก็เป็นคำถามที่เราต้องพบบ่อย ผมเนี่ยเป็นจบวิศวะคอม คนชอบถามบ่อยว่า เลือกการ์ด 3D ยี่ห้ออะไร เลือกโน้ตบุ๊กเครื่องไหน ถ้าเราทำคำถาม เอาคำถามพวกนี้ มาเป็นเรื่อง ลองดูสิเราจะมีเรื่องมากแค่ไหนที่ต้องเขียนนะ จริงไหมครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่า ข้อที่หนึ่งคือปัญหาที่พบบ่อย คนชอบมีปัญหาอะไรบางอย่าง เราทำตรงนั้นเป็นคอนเทนต์ เรื่องนี้ ก็มากอยู่แล้วนะคำถามที่พบบ่อย คำถามอ่ะเขาบอกว่าถ้าลูกค้าถามอ่ะแปลว่าเขาอยากได้นะ ถ้าเขาถามแล้วเราอยากได้แล้วเขาอยากได้ แล้วเราดันตอบได้อ่ะ อีก10ถามอ่ะอีก100ถามอ่ะคิดว่าเขาจะซื้อเราไหม จริงป่ะ นั้นคำถามพวกนี้ เราเรียกเราเปิดบริษัท ไล่เลยว่าที่ผ่านมาในชีวิตมีคำถามเยอะแค่ไหน เอาคำถามทั้งหมด มาทำคำตอบ แล้วก็ปล่อยในโลกดิจิตอล ผมไม่ระบุนะครับว่าจะปล่อยแบบไหน จะเป็น YouTube จะเป็น Facebook วิดีโอ Facebook ที่เป็นบล็อกเฉยๆ เป็นบล็อกแล้วก็วางแชร์ในแฟนเพจก็ได้ หรือจะวางในเว็บตัวเองก็ได้ หรือจะทำเป็นแบบ motto ความคิดเล็กๆน้อยๆก็ได้ คือคำถามที่พบบ่อยที่แบบ ผมว่าโคตรเยอะ ทำอันนี้ก็เยอะมากนะ อ่ะ พอลองดูนะว่าพอเราทำปัญหาที่พบบ่อยข้อที่1กับคำถามที่พบบ่อย แค่2อย่างเนี้ย list ออกมานะ ยังไม่แบ่งหัวข้อมันกลุ่มไหนนะ เป็นร้อย คิดไม่ออกอีก อ่ะ ผมแถมให้อีก ข้อที่3 การเปรียบเทียบ ลูกค้า ไม่ต้องเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นนะ สินค้าเหมือนกันของเราเนี่ย ผมเคยทำงานบริษัทที่มี Power Tool Power Tool คือสว่านเนี่ย มีเป็น5รุ่น10รุ่น คิดว่าเขาสงสัยไหม ว่าเขาจะเลือกยังไง เราทำเปรียบเทียบให้เขาดูเลยสิ รุ่นที่1รุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่4เหมาะกับ หน้าที่อะไร หรือบางครั้ง บางทีเหมาะกับหน้าที่ หรือเราต้องแลกกับอะไร เช่น เปลืองพลังงาน ความคงทน ใช้งานง่ายหรือใช้งานยาก ความละเอียด หรือจะเป็นเรื่องของ น้ำหนัก การเปรียบเทียบ นี่ยังไม่ได้พูดถึงแบรนด์อื่นเลยนะ ของตัวเองอะเมื่อกี้เราข้ามมา Power Tool กระดาษก็แล้วเนอะ มาพูดถึงใครดีที่ทำธุรกิจ B2B บริษัทสีไหม บริษัทสี โอ้โห สีนี่ง่ายเลยไม่ต้องคิด สีแต่ละประเภทมีอะไรบ้าง แล้วคุณจะเลือกสีจากอะไร สีมีสีอะคริลิกใช่ป่ะ สีด้าน สีกอสซี่ สีอะไรไม่รู้เหมือนกัน เยอะมากเลยอะสเปคมันก็แตกต่างกัน เราแค่ทำบทความเล่าเรื่องสีที่แตกต่างกันมีความหมายอะไร ยังไม่รวมคือ ไม่รวมการเปรียบเทียบการเลือกสี ให้เหมาะกับอารมณ์เลยนะ อันนี้ถือว่ายังไปได้เยอะเลย อยากรู้ธุรกิจอะไรต่อ ลองเอาธุรกิจใหม่ เช่น ธุรกิจ B2B คืออะไรปะ Ingredient อาหาร Ingredient อาหารที่แบบเราแบบเป็นบริษัทส่ง หมูส่งเนื้อเลยนะ เราส่งปลาแซลมอนเนี้ย เข้าร้านอาหารญี่ปุ่น ลองดูว่าทำอะไร ลองดูว่าสมมุติว่า เรา บอกให้คนรู้ว่าการเลือกแซลมอน การเปรียบเทียบให้ดูเลยการเลือกแซลมอนส่วนต่างๆ เหมาะกับไปทำอาหารอะไร แล้วแซลมอนเนี่ย เวลาดูมันดูตรงไหน บางคนทำไมแซลมอนถึงราคาถูกราคาแพงแตกต่างกัน คุณค่าของมัน ส่วนไหนคือราคาของมันที่แท้จริง แล้วตรงไหนกินอร่อย อร่อยที่ต้องอร่อยในการกินแบบไหนด้วยนะ มันก็คือการเปรียบเทียบให้รู้เลยว่าอะไรคืออะไร อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องของกินละ ingredient ต่อไปแล้วกัน ingredient ต่อไป เอาเปรียบเทียบอะไรดี เปรียบเราเป็นคนบริษัทขาย B2B นะ B2B นะ อย่าลืมนะ เป็น B2B นะ เราเป็น ขายชีสแล้วกัน นี่ผมคิดเร็วมากเลย ชีส ผมก็ มันต้องมีชีสหลายแบบถูกป่ะ มันก็มีมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็มีอะไรนะ เชดดาร์ชีส แล้วอะไรชีสอีกสักอย่างไม่รู้ ว่าแต่ละชีสแต่ละอย่างแตกต่างกันอย่างไร เพื่ออะไร เหมาะกับการทำอาหารแบบไหน แค่ทำเปรียบเทียบเองอะ แล้วพอเสร็จว่าพอการเปรียบเทียบนี้เสร็จใช่ไหม เราอาจจะยังมีการเปรียบเทียบอีกหลายๆอย่าง เช่น packaging ก็ได้ packaging ขนาด 50 กรัม 100 กรัม หรือ 250 กรัม เหมาะกับอะไร การเก็บมันไม่เหมือนกันแน่นอน ของเล็กอาจจะเก็บง่าย แต่ของใหญ่ก็ต้องใช้ทีหนึ่งเยอะๆ เหมาะกับคนประเภทไหน มีภารกิจอะไร B2B นี่ผมชอบมาก เพราะว่าอะไรวะ เพราะเราไม่ได้เล่นเรื่องอารมณ์ เราเล่นเรื่องเหตุผล มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราทำธุรกิจไม่มีเหตุผล พอเราเอาเหตุผลนำนะ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ พอเราทำเปรียบเทียบต่างๆ ใช้เหตุผลแล้วเนี่ย ลูกค้าก็โนเดาใช่ป่ะ คราวนี้ ข้อที่3คือ เอาย้อนนะ ข้อที่1ปัญหาที่พบบ่อย ข้อที่2คำถามที่พบบ่อย ข้อที่3การเปรียบเทียบ ข้อที่4ทำการสอน how to โอ้โห นี่ เราบอกว่าเราเป็นผู้นำธุรกิจนั้นๆเนี่ย เรามี how to ได้ไหม ได้สิ เรามี how to ได้ สิ่งที่เราทำคือ เราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการติดตั้ง การใช้งาน การเคลื่อนย้าย การ apply ไปใช้ใน วิธีต่างๆ อาหารนี่ไม่ต้องคิดเลย ที่พูดเรื่องชีสเมื่อกี้ ทำเมนูอะไรได้บ้าง กระดาษเหรอ เอาไป ใช้ในงานแบบไหนได้บ้าง และการใช้งาน ใช้ยังไง บางทีกระดาษเนี่ย มันมีหลายแบบ กระดาษสาใช่ปะ กระดาษ A4 ที่เป็นแบบ A4 ขาวๆ กระดาษปก กระดาษ หลายแบบมากจริงๆอ่ะ เราก็แค่บอกว่าการนำไปใช้แบบไหน เอาไปใช้ยังไง แกะห่อยังไงก็ได้อ่ะ How to unboxing เปิดมารีวิวสินค้าว่ามันไปนำไปใช้ยังไงได้บ้าง ถ้าเป็นสินค้ากลับไปเรื่องก่อสร้างก่อสร้างนี่ไม่ต้องคิด ง่ายมากสอนวิธีก่อกำแพง วิธีผสมปูน วิธีการเก็บปูนให้มันไม่ชื้น วิธีการ เขาเรียกว่าไงนะ วิธีการติดหลังคา วิธีการสำหรับ อะไรดีถ้าเป็นก่อสร้างนะ ก็จะเป็นเรื่องของการทาสีอย่างเงี้ย มันเยอะจริงๆ อ่ะต้องเป็นบริษัทไหนดี บริษัทเหล็กไหม บริษัทเหล็ก how to ทำอะไร ก็ อาจจะเป็น how to ที่เป็นเบื้องหลังก็ได้นะ บางครั้งมันไม่ใช่แปลว่าเขาทำได้เองนะ how to วิธีการหล่อเหล็ก สมมติเราเป็นบริษัทเหล็กหล่อเสาเงี้ยเราทำเสาขายเสาเหล็ก เราก็สอน how to การหล่อเสาเหล็กไม่ใช่ว่าคุณมีเครื่องนะแต่เราเบื้องหลังมาให้ดู หรือวิธีการเก็บเหล็กวิธีการ เก็บเหล็กแบบไม่ให้มีสนิมอาจจะเป็นทาน้ำมันอย่างเงี้ยครับ หรือ วิธีการตัดเหล็ก ใช่ป่ะ how to การเลือกเหล็กก็ได้อะ วิธีการเลือกเหล็ก ที่เหมาะกับ เรื่องนั้นๆการแล้วก็ยังเป็นเรื่องของ จริงๆเนี่ย how to เนี่ย ผมว่าเวลาย้อนกลับไปถึงข้อ1 2 3 4เนี่ยทั้งหมดเลยนะ มันเยอะมากจริงๆผมยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าใครบอกว่าทำ B2B แล้วคิดไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยลองท่องแค่4ข้อคือปัญหาพบบ่อยคำถามพบบ่อยเปรียบเทียบ how to เราเปิดบริษัทมาถ้าเราไม่มีทั้งหมด4ข้อนี้ แปลว่าเรายืนอยู่บนธุรกิจที่เราไม่เข้าใจมันเลย พอเรามีคำถามมีปัญหามีคำถามมีการเปรียบเทียบเปรียบเทียบจะเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจสินค้าจริงๆนะ การสอน how to เมื่อเราเข้าใจว่าเราจะดูแลมันยังไงเราจะไปต่อกับมันยังไง เราจึงมีข้อแล้วต่อไปก็คือข้อที่5 5กับ6เนี่ยผมขอเรียกว่า มีความเป็น thought leader thought leader คืออะไร หมายความว่า เรากำลังบอกให้คนรู้ว่า ฉันเนี่ย ตั้งใจจริงในวงการนี้นะ ความรู้อัปเดตใหม่นี่คือข้อที่5ความรู้อัปเดตใหม่ ในแวดวงตัวเอง ถ้าคุณรักสิ่งนั้นเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นเราจริงๆมันจะไม่แปลกเลย ถ้าเราจะติดตามเรื่องนั้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราไม่ใช่สิ่งนั้น แล้วเราฝืนที่จะไปต่อในสิ่งนั้น แล้วเราไม่เคยมีความรู้อะไรอัปเดตใหม่ๆนอกจากมันทำร้ายธุรกิจเราไม่ไปต่อ คนก็จับได้ด้วยว่า เราไม่ใช่ของจริง หน้าที่ของเราคือเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่และเอาเรื่องใหม่ๆในวงการนั้นๆเนี่ย ข่าวสารนโยบายเรื่องใหม่ๆ Product ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆ ในแวดวงนั้นๆมาแชร์ต่อ มาเล่าข่าวให้ฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายสุดนะ เพราะเราบางทีมันเป็นการวัดเลยว่าเราก็ถ้าเราสนใจจริงก็ได้เลย กดแชร์ข่าวไปได้เลยแวดวงนั้นไม่ต้องแชร์เรื่องนอกเรื่อง ไม่ต้องถ้าเราเป็นบริษัทก่อสร้างก็ไม่ต้องไปแชร์เรื่องร้านอาหาร ไม่ต้อง เอาเรื่องกฎหมายการก่อสร้าง ที่ดินก็ได้เอา <coughs> หรือ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องอะไรดี ถ้าผมมองเรื่องเครื่องปรุงอาหารแล้วกัน เครื่องปรุงอาหารก็เป็นเรื่องของกฎหมายการนำเข้าสินค้า ประเภทอาหารการส่งออกสินค้าประเภทอาหาร หรือเชื้อโรคอะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นในการ วิวัฒนาการในวงการอาหารที่เกิดขึ้นมาหรือวิธีการตรวจหาสารอาหารต่างๆ ที่แม่นยำมากขึ้น หรือสารอาหารใหม่ก็ได้ ดังนั้นเนี่ย การที่เราบอกถึงความรู้อัปเดตใหม่เนี่ยในแวดวงตัวเองเนี่ยมันบ่งบอกให้เรารู้ให้คนอื่นรู้ว่าเราสนใจสิ่งนั้นและเราเป็นสิ่งนั้นจริงๆ พอข้อที่5เสร็จคือความรู้อัปเดตใหม่ ข้อที่6คือข้อคิดข้อระวังแน่ ผมจะเรียกว่าข้อคิดนี้เป็น เรามีความเป็น เราแสดงความรับผิดชอบนะอาจจะเรียกว่าเอติกก็ได้นะ ความรับผิดชอบมีความเป็นจรรยาบรรณเรามีข้อคิดในเรื่องของแนวความคิดที่มีความเป็นห่วงใยสังคม ถ้าเราเป็นบริษัทกระดาษเราก็จะพูดถึงรีไซเคิลบ่อยหน่อย ถ้าเราเป็นบริษัทเหล็กเราก็พูดถึงการก็รีไซเคิลเหมือนกันนะหรือ กระบวนการผลิตบางอย่างที่มีสารปนเปื้อนออกมาที่ต่ำมากๆ โดยกระบวนการของข้อคิดข้อระวังเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เป็นข้อที่ผมชอบนะ เพราะมันทำให้เตือนรู้ว่าเวลาที่เราดังเวลาที่เราดี เรายังบอกว่าเรารับผิดชอบสังคมด้วยข้อที่6คือเป็นข้อคิดข้อระวังที่เรากำลังห่วงใยสังคม แม้ในตลาดที่เราแบบอาจจะมีคู่แข่ง เราก็บอกว่าไม่เป็นไรแต่เราบอกว่าเรา ห่วงใยทุกคนในวงการ เราจึงมีข่าวสารบางอย่างที่สำคัญ คนอื่นก็ได้ประโยชน์ด้วยไม่เป็นไร นะครับ ทั้งหมดเนี้ย6ข้อเนี้ย ถ้าทำได้นะ รับประกันเลย คุณโคตรยั่งยืน แต่สิ่งที่เหลือที่คุณต้องทำคือ ทำเรื่อง call to action กับเข้าใจเรื่อง inbound marketing inbound marketing เป็นเรื่องของวิธีการ ในการเข้าใจโครงสร้างวิธีการกลับเข้ามาของลูกค้าเราที่เข้ามาค้นหาเรา มาเจอเราตอบสนองความต้องการเขา จากคนรู้จัก เป็นคนใกล้ชิด กลายเป็นคนที่รักกันและสุดท้ายเขาเป็นผู้ที่บอกต่อให้เราด้วย นั่นคือแนวคิดที่ทำให้ได้ประโยชน์ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ก็จะฝากไว้ในเรื่อง Content Marketing 6 ข้ออยู่เท่านี้เพราะว่า ผมก็มองว่าถ้าเราทำ6ข้อนี้ได้ ไม่มีทางหมดแม็ก ใช้ได้ไม่จำกัดแน่นอน สำหรับ B2B นะครับ ผมยังไม่พูดถึง B2C B2C ใกล้เคียงกันแต่เวลาเราพูดตัวอย่างเราจะแตกต่างกัน เพียงแต่ว่า ผมขอแค่ว่า ถ้าใครสงสัย จากวันนี้ ติดตาม ผมมาได้ที่ facebook.com/easydigitalmarketing ผมเชื่อว่าการตลาด ด้านดิจิตอลเป็นเรื่องง่าย หรือมาคุยกับผมที่ Line @terryman นะครับ หวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยณที่นี้ ผมถือว่าผมอยากแชร์ ถ้ามีอะไรก็คุยกันทางใต้ วิดีโอนี้หรือส่ง LINE แอดมาคุยหรือไปคุยใน Facebook ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ